ไม่ต้อง
ครูการถึงจะเซ็กซี่
เมื่อกี้ครูการก็บอกมาแล้ว
แล้วมิกกี้ก็เซ็กซี่นะ
คือจริงๆ
อืม
คือเราอย่า คือหลาย ๆ คนอาจจะมองว่า Girly Berry เป็นนักร้องแนวเซ็กซี่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆ มันไม่ได้เกิดมาจากแบบ ความพยายามข้างในว่าฉันจะเซ็กซี่อ่ะ คือเอาเป็นว่าเพลงเนี่ยมันเกี่ยวกับว่าเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันเหมือนเป็นแบบ คือฉันแบบฉันสวยอ่ะ ฉันเด้งอ่ะ ฉันก็แบบมาเด้ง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 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย feel ข้างในเวลาแบบเนื้อร้องให้มันผสมกับท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เราดูแบบสวยเลิศเชิดหญิงเข้าไว้มากกว่า คือไม่ต้องแบบโอ๊ยฉันจะทำยังไงดีให้แบบว่าดูเซ็กซี่มากๆยั่วยวนอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะคะ เอาเป็นว่าสมมติเราได้ท่าเต้นแล้วเนี่ย แล้วเรา อยู่กับตรงเพลงแล้วมันเข้าจังหวะกันจริงๆอะไรเงี้ย แล้วเราเป็นผู้หญิงอ่ะมันออกมาเองอะ
ใช่
อย่างผู้ชายอย่างเงี้ยเขาทำเซ็กซี่เขาจะดูน่ากลัวใช่ไหม แบบเฮ้ย น่ากลัวไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่อย่างผู้หญิงเราเงี้ยมันจะง่ายอะค่ะ คือพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเนี่ยอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันจะออกมาเอง
คือจริงๆเราเซ็กซี่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเต้นเซ็กซี่หรือว่าอะไรเซ็กซี่มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แต่ละคนมีความเซ็กซี่เป็นของตัวเอง แต่ละคนมีบุคลิกท่าทางเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้น
เออใช่
present ออกมาด้วยความเป็นตัวของตัวเอง
เพราะว่าถ้าเกิดเรา present ตามธรรมชาติของเราปุ๊บอะมันจะดูดี เพราะอย่างที่น้องๆเต้นกันเมื่อกี้แต่ละคนก็มีนะ มี sex appeal คือรู้ว่าเซ็กซี่
ใช่อย่างมิกกี้อย่างเงี้ยก็
เออมิกกี้ก็เต้นเซ็กซี่นะ
เหมือนยังเขินอยู่อะใช่ป่ะคะ
ใช่ เห็นไหม เราก็เซ็กซี่เซ็กซี่กันหมดเลยอะ
<laughs> เหมือนยังเขินอยู่อะมันได้แหละค่ะ ผู้หญิงทุกคนเลย ไม่ใช่แค่แบบเราในห้องนี้อะไรเงี้ย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นใครข้างนอกอะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันเพียงแต่
พยายาม
มั่นใจอะเนอะ
ใช่
มั่นใจแล้วพยายามดึงจุดเด่นของแต่ละคนออกมาพยายามหาให้เจอว่าเราเด่น ตรงไหน
อืม
ครูการถามผู้หญิงเซ็กซี่
มอบโชคมาก ต่อเลย
อ่าอะไรนะพี่พูดอะไรเลย
พยายามหาความเซ็กซี่ของตัวเองออกมา คือแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อ๋อพี่ว่าก็แค่แบบมั่นใจแหละ แค่มั่นใจอ่ะ
ใช่เพราะความมั่นใจจะเป็นบ่อเกิดของทุกอย่างและทุกอย่างจะ
ใช่
เออ
ดีเอง
ใช่
เพราะจริงๆครูกันเคยสอนพวกพี่ๆก็มาคือชีวิตจริงๆประจำวันเขาก็เรียบร้อยเป็นเหมือนพวกหนูเลยนะจริงๆจริงๆแต่พอเวลาพอ on stage เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งเลยอ่ะ
ตามคอนเซ็ปต์
ก็คือเหมือนเพลงที่อะไรเข้ามาเขาก็ทำเป็นลักษณะรูปแบบที่เขาทำทั้งนั้นเลย
ไหวไหมคะไหวไหมไหวเนอะไม่ยากหรอก
อย่างนี้ดีกว่าแบบว่ารบกวนให้
เป็นให้ดูหน่อย
พี่เขาสักรอบหนึ่งสักครึ่งเพลงสักครึ่งเพลง
อ่ะ
โอ้
เพลงนี้แหละจะได้น้องจะได้รู้ว่า ถ้าแบบตั้งแต่มาแล้วมาถึงฮุกมาถึงฮุกมาถึง <laughs> หนุ่มๆตบมือหน่อยหนุ่มๆ เอากิฟหน้าออกไปอีกคนนึง
เต็มใจ เดี๋ยวสวยขึ้น
สวยเนาะ
เออ
อารมณ์เสีย
เขาขาดไปคนหนึ่งเขาจะเต้นได้ไหมโอ้โห
พี่เจไปเลย
อ่ะมาแล้วนะลูก เออ
ฉันก็นึกว่าเธอคิดว่าเธอจะบอกเป็นก็เธอไม่ก็เธอและก็นี้ให้ทั้งหัวและก็ตัวไปเอ๊ะเธอยังไงแน่ ให้ฉันเป็น ตาตั้งแต่เธออยู่ใน เมื่อไม่รักแล้วมันจะเล่าแล้วเธอจะทิ้งทำไมให้ฉันเอาไว้ใต้รถเธอเจ็บใจทำอย่างนั้นไม่ยอมตุ๊กตาน่ารักขนาดฉันต้องหน้ารถเด้ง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 อยู่ข้างหน้าเด้งเด้งเด้งให้มันเข้าท่าเด้ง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 อยู่ข้างหน้าฉันไว้เราใจอยู่ข้างเธอเด้งเด้งต้องเด้งเช็คเบ้เบ้เด้งเด้งต้องเด้งเอาเสียเสียเด้งเด้งต้องเด้งเช็คเบ้เบ้เด้งเด้งอย่างเงี้ยนี่ไม่เธอ โอ้ย
หนุ่มๆเล่นกับดาวออก
ดูพี่กีดิ ดูพี่กีดิ
ไม่เคยมีคลาสนี่ตั้งแต่สอนมาไม่มีเคยมีคลาสไหนหนุ่มๆตั้งใจขนาดนี้เลยนะ ขนาดเจอครูเจก็น่าจะชินแล้วนะ กลัว กลัวจนชิน เนี่ยเห็นไหมลูกว่ามันแบบ พี่เขาไม่ได้อะไรมากเลยนะแค่หน้าแค่ perform แค่ท่าเขาแบบว่าก็แบบ
อ่ะพี่แนนนี่บางทียิ้มยิ้มด้วยก็ยัง
แต่แบบด้วยความยิ้มของเขาแบบ โอ้ my god
คนแน่นอน
ใช่ไหม
เฮ้ย
แน่นอนค่ะคำถามค่ะ
หนูอยากรู้ว่าพี่ร้องยังไงแบบว่าเต้นขนาดนั้นเสียงมันไม่ได้ตกไปเลยอะค่ะ
ก็ มันจะมีวิธีการฝึกค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นครูการหรือว่าครูแหม่มหรือครูที่ไปสอนนะคะจะสอน ก็จะมีคลาสสำหรับเด็กเต้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดแล้วก็ร้องไปด้วย หรือไม่ก็กระโดดอยู่กับที่แล้วก็ร้อง
กระโดดอยู่กับที่อะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาแบบว่าเวลากระโดดหรือว่าเวลาวิ่งอะไรเงี้ยค่ะให้บังคับกระบังลม ใช่แล้วมันจะช่วยได้มาก จริงๆ
แต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกอะค่ะ เพราะว่าอย่างสมมติเพลงแรกใช่ไหมคะสมมติเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตเนี้ยมันเล่นหลายเพลงใช่ไหมคะ เพลงแรกเนี่ยมันก็ยังพอไหว <laughs> เพลงที่8เนี่ยมันก็จะเริ่มตกแล้วอะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ซ้อมบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าช่วงไหนที่แบบซ้อมบ่อยๆ แล้วก็มีแบบช่วงเทศกาลคอนเสิร์ตติดๆกันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไปได้
และที่สำคัญก็คือร่างกายต้องฟิตนะคะ
ใช่
ก็คือต้องออกกำลังกายให้เราแข็งแรงมากๆ เพราะว่าไม่งั้นพอแบบอย่างที่กิฟซ่าบอกไปอย่างเงี้ยพอถึงเพลงสุดท้ายปุ๊บอะควบคุมเสียงไม่ได้แล้ว
เสียงแกว่งเลยค่ะ
ใช่
อย่างนั้นช่วงนี้แบบรบกวนอีกแป๊บนึงแล้วกันเนาะแบบว่า ให้ช่วยดูน้องสักนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะพาแยกไปดูต่างหากเลย
ได้ค่ะ
สาม
ทีนี้ถ้าไม่ใช่ผู้การเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ผู้การนี่ไม่ได้เลยนะคะ
ขอให้ดังๆไปอีก10อัลบั้ม ไม่เกี่ยวอะไรกับปั๊บ โอเค เดี๋ยวให้คุณแม่พาไปโอ้ยครูฟ้าใส พวกครูฟ้าใสเขาดูแลเพลงนี้อยู่เรื่องร้องไปลูกปลาไปลูก
ห้องแดน
ห้องแดน ปากของเรากันต่อลูก
อยากไปอะสิ หนุ่มอยากไปกับครูไหมจ๊ะ
ลาเลยนะคะลาเลย
โอ้ยลาเลยเหรอ จากห้องนู้นจากห้องนี้แล้วเดี๋ยวหนูพาแวะมา
เดี๋ยวพามาเดี๋ยว
เพราะว่าเด็กทุกคนจะต้องเป็นธรรมเนียมจะต้องส่งติ๊กเกสออกหน้าบ้านเลย ไปลูกไป
ตายตายตาย
ปั๊มไม่ไปเหรอลูก
ยังแรปได้เลย หลุดเลิศหมด
อายเขาไหม อายไปเขา เก่งอ่ะ
เด็กๆโอเคอ่ะแข็งแรง
ยิ่งขึ้นได้ยิ่งขึ้นได้ท่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งแล้ว
โหถ้าเรานะ